อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยคู่เคียงเพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางสุกัญญา ธรรมสวน ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองเสือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 อายุ 60 ปี 11 เดือน ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยเป็นบุตรคนที่สองของครอบครัว สมรสกับนายณัฐวัฒน์ ธรรมสวน มีบุตรชายหนึ่งคนคือ นายกันทพงษ์ ธรรมสวน และบุตรธิดาหนึ่งคนคือ นางสาวเขมณัฐ ธรรมสวน ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ อำเภอพิมาย ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพิมายวิทยา อำเภอพิมาย รับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง เอกหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา และระดับปริญญาตรีศึกษา เอกหกรรมศาสตร์ สถาบันราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2529 ณ โรงเรียนราษฎร์บำรุง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2530 ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านเตยประชาบำรุง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2532 ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านป่งตะลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และในปีพุทธศักราช 2535 ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านคลองเสือ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 39 ปี 11 เดือน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
แรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะ ก็ ไม่มีความมุ่งหมายไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะมาเป็นครูนะคะ เป็นความ ต้องการของคุณพ่อคุณแม่มากกว่า แล้วก็พอเรียนครูจบนะคะ ได้บรรจุในวันที่ 7 มีนา 2529 พอเริ่มได้ทำหน้าที่ครู พอได้สอน ได้มีลูกศิษย์ก็ทำให้ตัวเอง รักในอาชีพนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ ตลอดระยะเวลาที่ รับราชการครูอยู่นะคะ ก็บรรจุที่โรงเรียนบ้านราชบำรุงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ครบกำหนดย้ายนะคะ ก็ย้ายกลับมาที่โรงเรียนบ้านเตยประชาบำรุงอำเภอพิมาย ซึ่งเป็นบ้าน อำเภอของตัวเอง แล้วพอได้สมรสก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านโป่งตะลองปากช่องนะคะ เคลื่อนจากโป่งตะลองมาที่โรงเรียนบ้านคลองเสือ ตั้งแต่พ.ศ. 2535 นะคะ จนถึงปัจจุบัน ความ ภาคภูมิใจของความเป็นครู ทำไมถึงมาเป็นอาชีพครูอยู่ได้ยาวนานโดยที่ไม่ลาออกกลางคัน ก็เนื่องจากว่าเป็นความดีใจ ที่เป็น ไขควงตัวเล็กๆในวงการศึกษาที่ได้มา ให้ความรู้ จัดความรู้จัดประสบการณ์ให้กับเด็กคนหนึ่งที่ เขาไม่รู้อะไรเลย ให้เขาได้อ่านออกได้เขียนได้ แล้วก็ให้ทักษะชีวิตกับเขานะคะ แล้วก็จะรอดูความสำเร็จของเด็กๆทุกคนนะคะ ในชีวิตของความเป็นครู ถ้าเด็กๆ ถ้าลูกศิษย์ของเราประสบความสำเร็จ นั่นคือความภูมิใจของเราค่ะ ค่ะ ในฐานะที่ครูสุกัญญานะคะกำลังจะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากถึงลูกๆ ที่เป็นเด็กนักเรียนทุกคนเลยนะคะ อยากให้พวกเราทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ผู้ปกครองพ่อแม่ของเราส่งเราเรียนหนังสือ เพราะต้องการให้เราประสบความสำเร็จในการดูแลตัวเอง สามารถดูแลตัวเองได้ในอนาคต ที่พ่อแม่จะสบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนต้องเรียนหนังสือต้องตั้งใจเรียนมาโรงเรียนต้องเรียนหนังสือ แล้วก็เอาชนะความขี้เกียจให้ได้นะคะ แล้วนักเรียนจะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับคุณครูที่เป็นรุ่นลูกนะคะ รุ่นน้องๆ รุ่นลูก ก็อยากจะบอกให้กำลังใจ การเป็นครู เราไม่ใช่แค่อาชีพครูนะคะ เราต้องเป็นครูมืออาชีพ ที่จะอยู่ในหน้าที่นี้ปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างเต็มความภาคภูมิใจ เราต้องทำให้ได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ไปให้ถึงสิ่งที่เราคาดหวังค่ะ จะเป็นกำลังใจให้
คุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
ขอให้ครูสุมีความสุขนะครับ ขอให้ครูสุสุขภาพแข็งแรงนะคะ รักนะครับ ขอให้ครูสุสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับ ขอให้ครูสุร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอให้ครูสุร่างกายแข็งแรงร่ำรวย ขอให้ครูสุร่างกายแข็งแรง มีความสุข มากๆค่ะ รักนะครับ
ขอให้ครูสุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ รักเสมอค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ครูสุมาสอนการเล่นเปตองให้พวกเราขอบคุณมากนะครับ รักเสมอนะครับ
ผมขอให้ครูสุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ผมขอให้ครูสุมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยครับ
หนูขอให้ครูสุอายุยืนยาวนานค่ะ
ขอให้ครูสุไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอให้ครูสุสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้ครูสุร่ำรวยนะคะ รักเสมอนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสิทธิศรีผ่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองเสือค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคณะครู นักเรียน และผู้ปกครองโรงเรียนบ้านคลองเสือทุกๆท่าน กล่าวความรู้สึกของ พวกเราที่มีต่อคุณครูสุกัญญา เนื่องในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการค่ะ ค่ะทุกๆท่านคะ ตลอดระยะเวลา1ปีที่ดิฉันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาที่โรงเรียนบ้านคลองเสือ ก็ได้เห็นว่าคุณครูสุกัญญาเป็นผู้ที่มีทั้งภูมิรู้และภูมิธรรม ท่านสามารถครองตน ครองคน ครองงาน ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ท่านเป็นผู้ที่ มุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจ เสียสละในการทำงานเป็นอย่างสูง จึงทำให้ท่านนะคะเป็นที่รักของชุมชนของคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองเสือหลายๆครั้งค่ะดิฉันก็จะได้ยินหลายๆคนเรียกท่านว่าคุณครูใหญ่ ซึ่งผู้ที่จะได้รับตำแหน่งของคุณครูใหญ่ต้องเป็นผู้ที่มีความเมตตาเป็นผู้ที่เป็นที่รักของทุกๆคนถึงจะได้รับตำแหน่งนี้ซึ่งก็ถือว่าคุณครูสุกัญญาสอบผ่านค่ะ ทุกๆท่านคะด้านขวามือของเรา เราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณเชี่ยวชาญ สร้างอาคารอนุบาลให้กับเด็กๆอนุบาลของเราได้จัดประสบการณ์ที่อาคารนี้ และด้านซ้ายมือของเราค่ะเราก็ได้ รับความอนุเคราะห์จากคุณอาทิตย์ลิ้มไพศาลพร้อมทั้งคณะผู้ใหญ่ใจดี ปรับปรุงอาคารสปช102ให้เป็นหอประชุมซึ่งในอดีตโรงเรียนบ้านคลองเสือไม่มีหอประชุมค่ะและด้านหลังนะคะก็ยังได้รับความอนุเคราะห์สร้างเป็นห้องเก็บของให้ด้วยนะคะและท่านยังใจดีมอบเงินจำนวน 300,000 บาทให้กับโรงเรียนบ้านคลองเสือเพื่อจ้างครูอัตราจ้างด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะทุกๆท่านคะเราได้รับ ความอนุเคราะห์ทุกๆอย่างเพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านคลองเสือก็ด้วยการประสานงานของคุณครูสุกัญญาธรรมสวนค่ะท่านเป็นสะพานบุญบอกต่อบุญเหล่านี้ให้กับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่มาดูแลโรงเรียนบ้านคลองเสือ และในโอกาสนี้ที่ท่านจะเกษียณอายุราชการถามว่าดิฉันรู้สึกยังไงต้องตอบแทนทุกๆคนเลยว่ารู้สึกว่า เสียใจอยากให้คุณครูสุกัญญาอยู่กับเราไปนานๆแต่ว่าด้วย วาระ ทางราชการวันนี้ท่านมีอายุ 61 ปีแล้ว ก็ ขอให้คุณครูสุกัญญานะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดิฉันขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวดิฉันเองนับถือที่ทุกๆท่านนับถือที่คุณครูสุกัญญานับถือเจ้าพ่อเขาใหญ่เจ้าพ่อเขาเขียวพญาโกษาเทพประสิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะคะช่วยดลบันดาลประทานพรให้กับคุณครูสุกัญญาและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ เมื่อไร ที่คิดถึง ก็มาเยี่ยมคลองเสือนะคะ ฉันก็อยากบอกว่า ชาวคลองเสือทุกๆคนรักคุณครูสุกัญญานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูสุกัญญาธรรมสวนนะคะ หรือพี่จุ๋มของเรานะคะที่ ได้เดินทางมาถึงเส้นชัยสายที่ 61 นะคะ อย่างสง่างามและภาคภูมินะคะ ก็เป็น คุณครูที่เก่าแก่ของโรงเรียนบ้านคลองเสือนะคะ ก็ต้องนับว่า พี่จุ๋มเนี่ยเป็น คุณครูหรือบุคลากรที่ไม่เคยหมดไฟเลยนะคะ มีความ active ตลอดเวลาสำหรับโรงเรียนแล้วก็สำหรับกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในด้านต่างๆนะคะ รวมถึง การดูแลนักเรียนนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะ ก็จะคอยเห็นว่าคอย คุณครูสุกัญญาเนี่ยจะคอยให้การดูแลนักเรียน อย่างทั่วถึงแล้วก็ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของนักเรียนนะคะ และที่สำคัญนะคะนับตั้งแต่ผอ.มาบรรจุที่โรงเรียนบ้านคลองเสือเนี่ย ก็จะมีพี่จุ๋มที่จะคอย ช่วยสนับสนุนแล้วก็ จัดการดำเนินโครงการในด้านต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เท่าที่ทำงานที่บ้านคลองเสือมาเนี่ยก็คุณครู สุกัญญาเนี่ยใช้เวลาทั้งอาทิตย์เลยนะคะแทบ ทั้งอาทิตย์ก็ว่าได้นะคะ ที่จะอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็คอยดูแล ความเรียบร้อยต่างๆของโรงเรียนให้นะคะ แล้วก็ช่วยผอ.ดูแลโรงเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นพี่สาว ที่คอยหยิบยื่นเรื่องดีๆ ให้กับน้องๆเสมอมานะคะ แล้วก็ คอย สนับสนุนในด้านที่ดีนะคะ ส่งเสริมโรงเรียนให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่จุ๋มนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทองมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต ที่ทำให้ผม ได้มีโอกาสมาร่วมปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านคลองเสือ ร่วมกับคนคุณภาพ ครูคุณภาพ อย่างคุณครูสุกัญญาทำสวน คุณครูสุกัญญาทำสวน เป็นคุณครูที่ปฏิบัติตน ปฏิบัติงานได้ครบถ้วน ทั้งในด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ท่านเป็นทั้งคุณแม่และคุณครูที่ดีของลูกศิษย์ เป็นพี่เป็นเพื่อนที่ดีของคุณครูและเพื่อนร่วมงานทุกท่าน เป็นผู้นำที่ดีในการปฏิบัติงาน และเป็นผู้นำโรงเรียนในเวลาที่ขาดผู้บริหาร ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยัน อดทน เสียสละทุ่มเท ทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ และกำลังสติปัญญา จนถึงวาระแห่งการเกษียณอายุราชการครบ 60 ปี ในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ในโอกาสนี้ก็ขอให้คุณครูสุกัญญาทำสวน มีสุขภาพที่แข็งแรง และใช้ชีวิตต่อจากนี้ไป อย่างมีความสุข จากกันแต่ไม่จากลา
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร บุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม